อ๋อคลิปนี้ก็สิบอกวิธีการพี่น้องวิธีการแต่งรถ ขาดรถไถให้มันแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันแห้งขึ้นนะไผอยากได้ต้องการความแห้งพี่น้อง ความแห้งความสู้ซนแบบว่ารถเราแก่หนักหั้นนะพี่น้อง ตัวนี้พี่น้องอาการมันฮะ ตัวนี้เนี่ย อันนี้คือสปริงมันพี่น้องเด้อ แต่ว่ามือกล้องหันบ่มีมือบ่มีมือกล้องถ่ายเอง แต่ก็บ่ละเอียดพี่น้อง ส่วนว่าตัวนี้จะเอามาเอาเอาแนวมาห่องเด้อพี่น้องเด้อ ห่องเอาแว่นมาใส่ ใส่ประมาณอยู่ เอาแว่นก็ได้พี่น้องประมาณอยู่สองสองอันพี่น้อง ตัดให้มันกลมๆให้มันพอดีกับหูตัวนี้ ให้มันพอดีให้มันพอดีทุก มันมีแต่ละสปริงใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มันมีหกโตสปริงอันพี่น้อง สปริงมันมีหกโตแล้วเจ้าห้อง เจ้าจะห้องเอานี่เอาแหวนนั่นเอาน็อตก็ได้พี่น้อง เอาแหวนมันจะดีกว่าพี่น้องนี่ มาปอนลงตัวนี้ ปอนลงประมาณอยู่อัน สองอันสองมิลพี่น้องเอาแหวนหั่นนะแหวน ความหนาซำนี้นะพี่น้องความหนา ซำนี้พอดีแล้วแหละพี่น้องนี่ ความหนาหั่นจะมาปอนลงหูให้มันเต็มหูนี่หั่นให้มันพอดีเลยเด้อพี่น้องให้มันพอดีเลยเด้อ แล้วก็ปอนลงใส่ตัวนี้นี่ อันนี้ ก็ใช้ใช้ทุกโตเด้อไม่ว่าใช้แต่ตัวเดียวเด้อใช้ทุกโตเลยพี่น้อง ใส่ใส่ทุกโต ใส่ทุกโตเลยอันนี้ใส่ทุกโตแหวนห้องให้มัน ต้องการความแห้งนะพี่น้อง ความแห้งคนเฮาการใช้งานบ่คือกัน บางคนก็ต้องการความแห้ง นี่เจ้า จะป้อนลงนี่อยู่ในหูนี่ให้มันมีไม่ให้มันมีอันความกำลัง ความดันนะพี่น้อง สปริงอันเพิ่มเพิ่มความแห้ง อยู่ในสปริงหัน จะมาเพิ่มมาใส่ตัวนี้ จะมาเพิ่มไว้ อืม อืม สำหรับมักความแห้งพี่น้องรถสำหรับไทยได้พี่น้อง นี่ จะมาเพิ่มเพิ่มห้องไว้ในสปริงหัน เจ้าก็ดันลงบัดนี้ เอาลงเอาลงตัวนี้พี่น้อง นี่ เห็นไหมพี่น้อง อืม อืม อันนี้คือคำคำนวณพี่น้อง คำนวณไว้พี่น้อง คำนวณไว้นี่ คำนวณไว้ นี่ จะตั้งไว้มันคือเก่าพี่น้อง เราจะหาตัวห้อง ใส่น็อตหัน ใส่แว่นหันใส่แว่นอยู่ในหูตัวนี้ และเจ้าบังคับลงคือเก่า เจ้าบังคับลงคือเก่าพี่น้อง
ไอ้ที่เริ่มมาอีกตาคุณเช็ดกันแล้ว น้องดงเนี่ยเด้อกระตามแบบกระตากระบอระยะไอ้ที่เด้อ
นี่ นี่ ถ้าจะแต่งตัวนี้แล้วเดี๋ยวมันมันความแห้งมันจะเพิ่มเติมพี่น้อง อันนี้ว่าตัว
ไอ้เนี่ย
ตัวชำห้องได้ปะนี่เด้อ
พ่อก็หน่อย
ตัวชำห้องพี่น้องอันนี้ แต่เจ้าห้องอยู่ในหูตัวนี้ฮะเจ้าห้องขึ้น ห้องหมด หมดหกตัวนี่เจ้าขึ้นให้มันเสมอรถนี่เอาขึ้นตัวนี้เอาขึ้นให้มันเสมอรถ เอาขึ้นให้เสมอ
เนี่ยไอ้ไง
และรถไทยมันอาจจะ เพิ่มความแห้งของมันหันเพิ่มขึ้นได้พี่น้อง
เราไงเราจะบอก
อันนี้แผ่นขาดด้วยเนี่ยตัวตัวแผ่นขาดมันพี่น้อง อันนี้สายแต่งสายแต่งพี่น้อง
นั่นฟ้องมาเลยไง
แกอ้อยแกมันแก แกไหม สำหรับรถแห้งพี่น้องต้องการรถแห้ง อาจจะเข้าใจนะพี่น้องเนาะถ้าว่าเข้าใจก็ทักหาพี่น้อง บ๊ายบาย